สวัสดีนะครับทุกคนมาพบกับผมช่องการ์ตูน Roblox เรียนรู้อีกแล้วนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับในด่านนี้นะครับงั้นก็ไปเล่นกันเลย กระโดดสูงมากเลยนะครับ พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ โดโดฝีน้ำไม่นโม พวกมึงต้องเจอกู ไม่มีใครรอดจากที่นี้ไปได้ พวกมันได้แต่ชอบกงกงคนหุ่นหุ่นนั่นแหละ เพราะเขาชอบเกย์ ไอ้นโมมัน ผม จะไม่รู้อะไรแล้ว ผม พวกเรา แค่ อยากขอให้ผู้คุณช่วยกดติดตาม กดติดตามตาม พวกเรานั้น จะสัญญา ว่า พวกเราจะไม่ยุ่งกับเกี่ยวกับผู้คุณ โจวันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงนะครับ ตกตาย พวกเรามาช่วยกันเชียร์เกี่ยวกับพวกเรานั้นมาเล่น Roblox กันนะครับมาเล่น Roblox พี่น้อง เล่น Roblox นะพวกเรามาเล่น Roblox กันพวกเรามาเก่งกันเถอะมาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ในเกม Roblox กันพวกเรานะมันมิตรกันตัวพวกเรานะมันเป็นแสนดี พวกเรานั้นมาช่วยกันต่อเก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 โอ้ยไม่ใช่แล้วผิดเรื่อง พวกเรามันมาช่วยกัน พวกเราจะได้อยู่บ้านเมืองที่ไม่แสนสุขในห้างนี้ โอ้ yeah พวกเรา ในเกม Roblox พวกเรานั้น เล่นสเก็ตบอร์ด ไม่มีวันจม พวกเรา เก่ง เล่นฉลาด ไม่มีใครได้โง่เล่นเกม Roblox พวกเรานั้นเก่งเรื่องในการเล่นเกมหากไม่มีใครมาท้าทายอำนาจมืด แห่งเจ้า Roblox พวกเจ้า พวกเจ้า พวกเจ้าแห่งจัน Roblox เทพเจ้า ผมขอให้คุณ พามาด่านในแตงโมครั้งนี้ พวกเรา นับถือท่านอยู่ ไม่มีวันทิ้งท่าน ไม่เหมือนกับลูก ที่ผมจะไม่ทิ้งท่านเหมือนกับลูกเจ้า ผมนั้นเป็นที่ดีของลูกพระเจ้า ผมนั้นได้ตกตาย พุ่งขึ้นไปแสงเหินดวงพระอาทิตย์พุ่งเข้าไปในดวงพระอาทิตย์หัวใจครั้งนี้ผม พวกเรา อยากจะขอบคุณคุณ ถ้าคุณช่วย สักครั้ง ในชีวิต ผม อยากรอดจากลาวาที่นี่ ไม่มีทางให้ผมรอดจากที่นี่ได้เด็ดเหรอ โย โย ผมมันก็แค่ไอ้หนุ่มหน้าจืด รูปงามรูปหล่อคนหนึ่ง พวกเราไม่เก่งเท่านี้ เก่งขึ้นมาได้ยังไง พวกเราไม่ได้เก่งเช่นนั้น อย่างที่คุณคิด ผมเราใกล้จะถึงแล้ว พระเจ้าเราอีกนิดหน่อย ผมก็จะไปอยู่ ไม่มีใครเคยผ่านด่านนี้มาก่อน ยกเว้นแค่พวกเราจะไปจอกต่อ ก็จะถึงแล้วครับทุกคน โอ้ย เกือบถึงแล้วเนี่ย โอ้ย เอาละครับนี่3เวลาเริ่ม เดินไวแล้ว ชุบ โอ้ย อีกนานไหมเฮ้ย นานเหลือ4 นาทีเอง นะครับพี่น้อง Ready for to พวกเรานั้นมาชอบกดติดตามในครั้งนี้ ผมขอให้คุณนั้นมีคำสุขอย่างดีพวกเรามาช่วยกันจากการพวกยุงยุงยุงลายในครั้งนี้คืนกันคืนไม่ก็ไม่มีทางพวกเรานั้นมาจากกันก็เธอเกิดเด็กไอ้น้องไอ้น้อง ผมมันไอ้หนุ่มหน้าเจิดโย ผมมันไอ้หนุ่มหน้าเจิดโยโย ผมมันคือไอ้หนุ่มหน้าเจิดโย โยโย จุ๊บ จุ๊บ พวกเรา มาสุดยอดกัน พวกเรามาเถอะพวกเรามาเล่นเกม Roblox บอก เกม Roblox มันสนุกนะ พวกเรามาเล่นกันเถอะ Roblox มันสนุก ใคร ใครใครก็อยากเล่นมัน ไม่มีใครชอบเล่น Roblox ในทางนึกท้ายทางชีวิตได้เล่นไปทางหนึ่งพวกเรา ต้อง ผ่านอุปสรรคมากมายทางนี้ พวกเรา เป็นของคู่โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย